จะพาขึ้นไป ดูอาหารครับอาหารบุฟเฟ่ตอนเช้าๆของโรงแรมที่นี่เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะหาว่า เออพามางวดหน้าเดี๋ยว อาหารไม่มีกินที่พม่าอาหารมีอยู่มีกินครับเดี๋ยวพามาดูว่าการมีอยู่มีกินแบบพม่าเนี่ย เป็นจังไดเนาะขึ้นไปดาดฟ้าก่อน อย่างนี้เลย ถ้าลูกค้าเขาก็จะเอามะม่วงมากินเองด้วย เพราะว่าที่นี่มะม่วงมันแพง
มันพูดไทยได้ด้วยนะมะม่วงเนี่ย
ฮะ มะม่วง
พูดไทยได้ด้วยเพราะไม่ใช่พูดพม่านะ
ครับ
เอามาจากเมืองไทย
เอามาจากเมืองไทย เรา พกพกมาเองมามาดูอาหารกันครับอาหารเช้า ก็จะมีฝรั่งน้อย มาตักน้ำ นี่น้ำฮัลโหล ฝรั่งน้อยก็ ตักน้ำเลยใครจะตักน้ำเจ้าสิมาไทยใครเนี่ย ใครจะเอาน้ำไปกิน เท่าห้านี่เด็กน้อยก็จะเอาไป เราก็จะมาดูอาหาร นี่อาหารบุฟเฟ่ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ โอ้ ส่วนนี้ กำลังตักอาหารเลย โอ้ อาหารมื้อนี้แซ่บเด้แซ่บก็อยู่เฮือนเฮาอีกพุ่นตัว อ้าวลองดูดิ ยายเมื่อกี้เขากินอะไรแยมครับ แยมนี้จะ เป็นแยมที่ทำขึ้นในประเทศพม่าครับไม่ใช่แยมตลาด รสชาติของแยมนี่ก็จะ เข้มข้นเข้มข้นมาก ก็ มาดูแยมครับว่าแยมนี้มันอร่อยไหมอ้าวไอ้นั่นมันจะกินใช่ไหม คนพม่าบอกกูกินน้ำแน่นะเอาเนี้ยใส่ปากมันเลย <laughs> อันนี้คือชาวทูน
สวัสดีครับ
ทุกทิป ทุกทิปโซทูนเนี่ย โซทูนเนี่ยทุกทิปเนี่ยเขาจะ เขาจะพาเราไปเที่ยวทุกทิปใครที่มาพม่ากับผมเดี๋ยวจะเจอโซทูนครับ โซทูนเป็นชาวฉานครับ เป็นชาวไทยใหญ่เป็นฉาน
มาเที่ยวด้วยนะครับ
มาเรื่องนี้ใครอยากมาก็เดี๋ยวเห็นอาหารแล้ว นี่คือ อาหารเช้า ที่คุณจะมากับผมเนี่ยคุณก็จะ ได้ทานอาหารเช้า รสชาติ ไทยๆอยู่ที่นี่ครับ ให้เห็นเนาะ ไม่ใช่ตัวราคาแพงไม่ใช่ตัวราคาถูกแต่ ถูกใจคนที่มาครับ อันนี้ผลไม้ หยิบมา ก็ ชิมได้เลย
น้องไปพิมพ์ให้ใหม่ใช่ไหมล่ะ
มา ออกเดินทางต่อครับ
แซ่บหลายเด้อ
อันนี้จ่ายตังค่า เสื้อครับ เสื้อคนเบิกทางเป็นอย่างนี้ครับ เจอกับเรา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ พอดีผมพกเสื้อรุ่นนี้มาด้วย ก็เลย พี่หน่องบอกว่า อยากได้เสื้อครับหยิบใส่เลยว่างั้น ไม่มีลายเซ็นผม สามร้อยห้าสิบบาทครับ ถ้าเจอผมนะตัวผมนะแต่ถ้าสั่งทางไปรษณีย์เพิ่มอีกเจ็ดสิบบาท เสื้อรุ่นนี้ จ่ายตังค์ให้กับสาวๆค่าโรงแรมครับ Yes, my room.
Charger.
ฮะ How about
Check.
just ไทยบาท ไทยบาท
Five
Uh, we get a, we sell only cash and dollar.
ฮะ
We accept only cash and dollar.
Cash and dollar.
Yeah.
No ไทยบาท
No Thai baht.
เหรอ <laughs> จริงๆก็อยากจีบสาวแหละอ่ะทั้งหมดค่าห้องสองคืนครับ ก็ตีไว้เลยว่า แสนหนึ่ง
One zero four.
โอเค
Yes. Do I?
เอา
Room charger.
คือบังหนา
โอ้ย
มากมาบังหนากันเนาะเว้ยอยากออกกล้องกับว่าบอก
รู้จักโอ้โห
Download.
เอาวะสินี้
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยแปดสิบ
ฮะไหน
ไม่รู้พอทู
อุ้ยใส่ใจจังเลย
สองคูณสองได้ไหม โอ้ยหนีนี่เขาคุย
นี่ยังวะ มีอุ้ยมีการผลักตะกล้องด้วย
Check. Just a dollar.
เออ
Check.
อืมกินเบียร์ไปสองกระป๋อง
เออ
กระป๋องละ หมื่นสี่พันห้าร้อย เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นส่วนได้ป่ะ
Your auto table.
อ๋อบ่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 ได้ สอง สาม ห้า หก
โอ้ยทันที เล่นจ้า
เอาเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เขาให้มาเคลียร์ค่าห้องนี้มาเคลียร์ชื่อ มันยังไงกันนะ
ไม่ต้องมาช่วยนะไม่ต้องมาช่วยกลับไปเลย ผมเคลียร์เองค่าห้องดูลายต่อไปสิมันจะเจ้าชู้ขนาดไหนอ้าวลายต่อไปเชิญ
เฮ้ยของผม
จ่ายเนี่ย
เออ
Zero one.
เออ
Check out.
เอาใครแปลได้เลยเอาใครแปลได้เลยสองศูนย์ เนี่ย
เดี๋ยวมันไล่เองพี่
สองศูนย์หนึ่ง
เท่ากันอะ
ไม่เท่า
ห้าสิบแปด
แต่ห้องไม่เท่ากันเหรอ
ของพี่ห้าสิบแปด just paper just
Zero one.
โอ้
Two one. Not here. Four zero one. You are room number.
Two room
Finish.
อันนี้เสร็จแล้ววะสันมันเสร็จแล้ว
เสร็จได้ไงผมยังไม่ได้จ่าย
ฮะ
ရှိပြီလားဒီလည်းရှိပြီလား တူ
ฮะ อ้าวพี่จ่ายตามนั้นแหละพี่ห้าสิบแปด
ก็กับจ่ายร้อยห้าสิบแปดเหรียญอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับจ่ายห้าสิบแปดเหรียญ
ร้อยร้อยแปดเหรียญ
ว่าไง
two zero one ကိုရှင်းခဲ့ပြီ
สองศูนย์หนึ่ง
ကို
two zero one ရှင်းပြီ
ရှင်းပြီးတော့
สองศูนย์หนึ่งจ่ายแล้วต้องจ่ายสองศูนย์หนึ่งจ่ายแล้วบาทเข้าใจไหม
เฮ้ย
four zero one
ใครจ่ายอ่ะ
တော့ပြရ four
เนี่ย
ห้องเนี้ยนะ
ต้องจ่ายตัวเนี้ยสี่ศูนย์หนึ่ง
อ่าแล้วเขายังไม่ได้จ่ายสัก
ผมยังไม่ได้จ่ายไงเดี๋ยวไปดูห้อง
ฮะ
อันนี้ต้องจ่ายเนี่ย
พี่จ่ายแล้วก็แล้วไปเถอะ
เรียกเรียกเขาไปดูห้องผมอยู่ห้องนี้
น้องน้องอ่ะ
two zero four two
เอาเรียกเรียกเรียกดิ อันนี้แหละคือความสนุกของกรุ๊ปทัวร์เราครับ ก็ relax ดีไซน์สไตล์เรานี่แหละ ก็ใครอยากมาก็มาเด้อ เพราะว่าจะพาเที่ยวจะพาสนุก
สองศูนย์สอง
ที่นี่เจ็บทั้งเข้าทั้งออกอ่ะ มาที่พม่าคุณไม่ต้องห่วงครับ เก็บตังค์ตลอดทาง เราจะวิ่งทางรถไฟกับทางรถที่เขาใช้ร่วมกันครับ นี่เลย เป็นทางรถไฟรถไฟมาก็ต้องปิดให้รถไฟวิ่งครับ เมื่อรถวิ่ง ก็ต้องรอกันไปรอกันมานี่แหละ
ชื่อสุดในเมืองพุกามชื่อตัมมยันจีนะครับ
อ่าตามมา
เราจะวิ่งบนทางรถไฟครับ ก็มีที่ประเทศพม่านี่แหละครับ เราสามารถที่จะขับรถบนทางรถไฟได้ ในที่เดียวในโลกด้วย เพราะว่าที่อื่นไม่สามารถที่จะทำได้ ก็จะเห็นแถวยุโรปตะวันออกอะมันจะเอาเอาล้อรถไฟอะมาใส่รถมันแล้วก็จะวิ่ง แต่ตอนนี้เราสามารถวิ่งบนทางรถไฟได้จริง ๆ ครับ ดูนี่
รถไฟมา
อ่าดูซิว่าจะเป็นยังไงดึบดับดึบดับรถไฟมาแล้วแม่ ดึงนางเอา
รถไฟมา
เห็นไหม อ่าปล่อยมือได้ ปล่อยมือได้ รถไฟมาแล้ว อ่า
โอ้ยไม่เป็นไรรถลงลุงผ่านแล้ว
อ่าเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ ขับรถบนทางรถไฟได้ <laughs> มาเด้อใครอยากมาทัวร์แบบนี้ คลิปหน้าเจอกันครับ นี่คือการจอดเติมน้ำมันครับ พามาดูน้ำมันของพม่าครับ ว่าน้ำมันพม่าเนี่ย ฟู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  ฮะ นี่เป็นไร บ้านเราเหรอ
ชอบตั้งตรง
เช่าตั้งเนอะเนอะ หก เต็มถัง หกหมื่น หกหมื่นสามพันจาร์ดครับ เอาเช็ดแป๊บ ค่าน้ำมัน ทั้งหมด พัน กับอีกร้อยบาทครับ เต็มถังนะ จากโชว์แดงๆ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เวลารับเงินเนี่ยสังเกตดูดิเขาอย่างนี้ เขาจะอย่างนี้ ใบละสองร้อยก็ ตกแล้วก็อยู่ประมาณ พันสองร้อยบาทครับ น้ำมันพม่าก็ยังถูกกว่าไทยอยู่ดี ทั้งๆทที่บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย ก็มาเปิดปั๊มน้ำมันที่เนี่ยเต็มเลยทำไมไม่ทำให้ราคาเป็นราคาเดียวกับที่พม่า นี่แหละ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกคุณว่าเราเนี่ย เนี่ยผมชอบเวลาเขาจับมือเนี่ยเอ๊ะอย่างนี้เลยนะ เวลาเรามาเที่ยวพม่าเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ ทุกอย่างมันถูกเรื่องค่าครองชีพเรื่องค่าใช้จ่าย ยืนยันไปเรียบร้อย
အားလုံးပေးပြီးပြီနော်
อาตามมาเลยฮะจ่ายแล้ว ระวังมอเตอร์ไซค์จะมาร่วม เนี่ยเราเนี่ยระวังระวัง ตอนนี้ผมจะพาคุณข้ามถนน หรือว่าสะพานเนี่ยครับที่ข้ามแม่น้ำอิระวดีที่ยาวที่สุดในพม่าครับ ซึ่งเป็นสะพาน ที่มีทางรถไฟกับถนนเนี่ยคู่กัน ยาวทั้งหมด สี่ กิโลครับ ก็มีที่ไหนบ้างที่ยาวกว่านี้บอกหน่อย พามาดูหน่อย เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งที่สุดที่สุดในพม่าครับ สะพานนี้ครับใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดครับ สองปีครับ เสร็จ ก็ถือว่า อันไหนที่เรามองว่าพม่าล้าหลังพม่า เอ่อด้อยกว่าเรานะ อันนั้นอะ เรามองใหม่ครับ พามาดูใหม่ แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่า พม่า สร้างได้เนี่ย มันคือ ความยิ่งใหญ่ของเขาจริงๆ เนาะ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าการสร้างสะพานเนี้ย ถ้าเป็นสะพานช่วงที่ข้ามแม่น้ำครับก็คือความยาวมันจะยาวอยู่ที่สามกิโลกว่าๆแต่พอ เอ่อเป็นจาก พื้นดินเนี่ยต่อพื้นดินเนี่ยก็สี่กิโลครับ คิดว่ายาวขนาดไหน ก็ดูเอาเองกันแล้วกันครับว่า มันมีแม่น้ำกี่ช่วง เขาก็สร้างเป็นช่วงๆไปเลยครับ สร้างข้ามเกาะข้ามดอนก็ข้ามไปเลยอันนี้เป็นสันดอน ไม่ใช่สันดานนะ ก็ถือว่าผมพาคุณขับรถเที่ยวชม เมืองกันแล้วกันครับเที่ยวชมเรื่อยๆทริปนี้ตอนนี้อาจจะดู ข้อมูลไม่เต็มที่แต่ก็จะพยายามเอาข้อมูลให้คุณได้เห็นว่าสิ่งที่เราพาขับรถเดินทางในพม่านั้นน่ะเราได้เห็นมากกว่าที่เราไปทัวร์ครับ